บ่ข้ามกันใส่บ่อยใส่
ครับมาเบิ่งพี่บอยตำ ส้มตำนะครับตำหุ่งละ
เจ๊งไม่พอหรือยัง
แล้วภาคสามนะครับเฮ็ดกินกับพี่บอยยัง
อะไรพอแล้วมั้ง
เอารอจนดำเด้ พอนะ
อะไรมันไม่แล้วเนี่ย
อืม
ตำหุ่งปูไต้ครับมื้อนี้ เราเบิ่งครับมีหยังแหน่ พี่ฝ่ากำลังทอดปลาอยู่ครับตอนนี้
เอาทั้งปลาอันย่างกับ เด็ดเดียวติ
แล้วก็มีออมหอยผมด้วยครับแล้วก็มีสัวไก่ผมอยู่เทิงออมหอย จูบใส่บักอื้อ แซ่บๆแล้วก็เฮ็ดเองเบิดๆครับ ครัวทางนี้บ่มีซื้อครับ ทำเองปรุงเอง
ที่ป้าข้างในอยากออกทงจากมือ
นั่นแล้วอย่าลืมชวนผมเด้อออกทง
ไปตักสอนยำแมงตับเต่า
ครับ
ยำแมงตับเต่าได้ทั้ง
จัดให้เลย
เงี้ยวเหี่ยวทั้งตับเต่าทั้งเขียดจะนาเด้
โอ้ ครับ
ทั้งปูน้อยมีบัดแหละปลาข้อน้อยมันว่าผสมกันหมดเลย
แม่ผมมักคักเด้จั่งซั้นมักบรรยากาศทุ่งๆเด้แม่ผมนะ
ตักนี่เฮ้ยตักเลยเนาะ
ครับฝากกระทอดปลาไปเรียบร้อยเลยแล้ว โอ้ยแขนคืองามแท้ มีแฟนคลับถามอยู่ว่าไอ้ผมยาวๆเพิ่นได้เมียจักคนว่าซั่น โอ้เพิ่นมีเมียจักคนว่าซั่น
มีอยากมีบ่มีเลย
อะไร
<laughs> เดี๋ยวที่ฝ่าอยู่นี่ในการได้นี่จังหวะนี้บ่ออกจังหวะนี้
อะไรอยู่
ไอ้ผมยาวไม่มีเมียก็บอกเพิ่นจ้ะ
หลายอยู่ว่าซั่น อืม ครับถือใจผมเลยครับสองตัวพอแล้ว
มีจังไหนมีไป มีดันเดือนนี้เนาะ
นี่ครับคันปลาแดกนัวเขาจับปลาแดกแล้วนี่มันสิโอมืออดมาใส่ปากบ่ได้ครับ
แซ่บ
เออต้องเอามาซิมอยู่ปากนะ
มีกูมานะฮะมีกูมาฮักน้ำแห่งดีใจแล้ว
นั่นมาที่นี่
ว่าผมซื่อละ
อืม
ตีกันที่ผมเพื่อน กับผู้สาว
เนี่ยมีปลาแดกนัวมาปลาแดกโน่งครับวันนี้มันต้องมีอันปลาแดกกันตอนมันสิบ่เข้ากับปลาแดกโน่งต้องเอาคนละปุกเด้อครับ
ไปแดกนงได้นี่
การที่ตำบักหุ่งแซ่บ แม่นปลาแดกโน่งนะครับมันแซ่บแต่เขาแต่รีตอนนี้เขาต้องเฮ็ดอีกไหนึงไว้
ใส่ละเฮียโรอินเฮาอยู่ใส่
เอาละว่าละครับอาทิตย์นี้ อูมามิ
นอนน้ำเมียกับไปห้อยตัวเมียเด่น
อีหลีอยู่มากกว่านั้นบ่อยู่นี่
มากหลาย ว้าย
เอ้ยบ่เหลี่ยมยาวๆอยู่บ่
บ่ว่าแล้ว
ใส่เยกหน่อยโพดตัวนั้นเออ
เมียเมียได้ผงชูรสแหละ
<laughs> ทับพี่หนึ่ง <laughs> ว่าใจกันแก
เมียหยอกว่าจะผัวเฮ็ดให้กินแซ่บเบิ่งบ่ได้นะ
ว่าหมงสุรสเบิดข้าวเดียวดิ
แต่ว่าบ่เฮ็ดดอกผัวเฮ็ดว่า
คั่ว เออ
มากินเบิ่งอู้แซ่บเจ้าแซ่บ
นี่นะ ปลาแก้วจะเป็กบ่
บ่บ่เอ้ยบ่เอาดอก
จังกินจังกล้ากินปูไตสันบ่บ่กล้าเด้อ
เป็นหยังคือสิบ่กล้ากล้าสิกิน
บอก
อืม
แซ่บคือเก่าบ่ครับ
แซ่บเก่ามันนี่
มาแล้วเส้นบักหุ่งเฮา ฝานแล้วแช่เย็นไว้ครับฝาน
ขามมา
เว้น
มาได้ไกลอยู่มาจากฮอลแลนด์
บ่ หุ่งฮอลแลนด์มาสั่นอยู่บ่อยมา มาแต่ไก่เด้อ
ปกติเสีย
อีหยังมาแต่ฮอลแลนด์
หุ่งบักหุ่งฮอลแลนด์ครับพันมัน
อ๋อ
<laughs> มันสิไตออกจากจานครับเล็กน้อยนี่ เร็วพี่มันไตออกก่อนเน่นโอ้มีหอยแครงพร้อมด้วยนี่ นี่แหละครับภาคที่สามแล้วไปนำติดเบิ้งได้เด้อครับภาคหนึ่งภาคสอง
สะออนอยู่เมืองนอกนะโน
ภาคหนึ่งกับพี่บอยครับภาคสองอยู่เฮียนพี่แดน
อยู่เมืองนอกก็เอาได้เท่าละสี่ถังเนาะ
โอ้ยโหบ่อึดครับบ่ครับ
ถังสี่นี่ไหม
โอ้ตาย
หอยแครงน่ะเออถ้าอยากให้ไปเที่ยวอยากให้เห็น อุ้ยไปแล้ว
เอาไตแล้วเอามาล้างไหมก่อน อยากซอยครับแต่ค่าถือกล่อง
โอ้อย่าเอาไปไต่
ยั่วมาที่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจ
อย่าไปไต่ตอนอยู่ในห้องกับเมียเด้เนาะ โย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 
นะนอนหลับหลับเสียอีกระปูน่ะไปใส่
สดเอารสครับว่าที่นี่
นอนนอนไว้ผัวตื่น
ขอสอนหน่อยว่า สอนมาสดจังหวะนะครับ
อ่าสอนหน่อยเจ้า
โว้ยหน่อยโคตร <laughs> กวนว่าให้มือน่ะท่านเอาทีมอยู่ว่าซ่อนอยู่นี่ว่าจะตวงผงชูรสกับว่าตวงบ่ถึกใจได้รุ่นนั้น
บานลายอ้วนบ้าน
แต่ตวงผงชูรสกับห่วยพี่มันจิมุนเด้นั่นไงมันสิบ่ไตห่วย
โอ้ยเจ้าจะว่ามันมุนเถาะโนมือเศร้านี่อ้ายเจ้าก็จุจังสี่ล่ะมันมันฝืนเนอะมันฝืนฝืนฝืนสิไตก็นำ
บ่ ไตสิบ่ครับ ส้มตำปูไต่
จานในเบิ่งก็บ่ได้
ภาคสามแล้วครับภาคนี้ มันอยู่สลบอยู่ข้างล่างนะครับนี่อย่าว่าบ่มีปูได้นี่สองตัว นี่ครับ
เอาค้างไว้กับนั่นละ
ดอกไม้เป็นวันวันพระวันนี้เหรอลูกหรือวันไหน
ค้างไว้กับแม่เลย ตรงนี้
อืมครับ
พรุ่งนี้บอก โอ้ยสงสารเลยตาย
กลับมาพี่ กัดเลย
พอแล้วป่ะ
อืม สุดยอด
ว่าไปกินที่ใส่นี่
เอากระท่อมนั่นละ
หวานมันรสจัดจ้าน
กินกระท่อมเลยสิ
ครบรส
อืมอืม
สุดยอดครับ มันถือไว้ครับไว้ข้ามก่อน
โอ้เนี่ยแต่ผมชูรสใส่หลายๆ
<laughs> แซ่บเลยแซ่บมากเกิน โอ้สุดยอดครับ อืมหอยความนัวครับกว่าที่นี่ละ ครับออมให้จูบเป็นเทพ ไก่มันเปื่อยออกจากกระดูกวันหรอบอกพี่ มาสัวที่นี่ลงวิธีสัวไก่ครับ